ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุง แล้วก็เพื่อนๆครับผมพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วย เดี๋ยวมาดูชวนชมกันครับผม
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be.
เมื่อเช้าขาดงานไม่ได้มาทำงานครับผมก็ โอเคครับผมก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับ ข้อความดีๆที่ส่งให้ทุกเช้าทุกเย็นครับผมขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ครับผมก็อาการดีขึ้นแล้วครับผมขอบคุณมากๆครับผมที่ส่งแรงใจให้ขอบคุณแล้วก็ เดี๋ยวมาดูชมกันครับผมก็เชิญชมชุดนี้นะครับผมอันนี้จะมีตอลีลาอยู่ด้วยอยู่2ต้น3ต้นนะครับผมก็ อันนี้บานนานแล้วเนาะดอกก็เลยไม่ค่อยจะสดใสเท่าไหร่ ชุดนี้ส่งที่ นนทบุรีนะครับผมขอบคุณทางนนทบุรีมากๆครับผมขอบคุณมากๆก็เป็นไม้ดอกซ้อนแล้วก็มีดอกชั้นเดียวด้วยนะมายายุริไปด้วยครับผม ก็มีหลายแบบด้วยนะอันนี้ก็จำไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าถ้าไม่ออกดอกก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าอะไรเป็นอะไรก็ขวดสวยๆมาชุดนี้ไม้ขวดสวยครับผม ผมเองก็มีเพชรบรรณาอยู่นะครับผมเพชรบรรณาอันนี้ก็ปรับราคาอยู่ที่คู่นี้อยู่ที่450 บาทนะครับผมเพชรบรรณาคู่นี้อันนี้เป็นไม้เกรดพรีเมียมแล้วนะ ดูฟอร์มสวยมากๆนะต้นนี้ฟอร์มสวยมาก ใบก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันนะเพชรบรรณาจริงๆใบก็จะไม่ค่อยคล้ายกันทุกต้นนะ ก็จะ เอกลักษณ์ก็จะ ต่างกันนิดนึงครับผมอันนี้จะเป็นไทโซโคนะครับผมก็มีถามมาว่าไทโซโคกับอาราแตกต่างกันอย่างไรไทโซโคจะเป็นไม้ที่มีลำต้นนะครับผมอาราจะเป็นไม้ที่มีโขนแล้วก็ไม่กิ่งครับผมไม่มีลำต้น ครับผมโอเคตามนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูไม้สีบ้างนะครับผมอันนี้เป็นไม้ดอก ดอกชั้นเดียวนะ อันนี้เป็นทางของอเมริกันนะอเมริกา อันนี้ที่ผมเอามาตั้งชื่อว่าเป็นชั้นเดียวของยูเคอีสานนะอันนี้ก็ กิ่งก็ ไม่เท่าไหร่นะไม่โตด้วยไม้ คือ ไม้ตัวนี้เวลาออกช่อดอกจะออกเป็นช่ออย่างนี้ แล้วก็ถ้าไม้โตแล้วก็จะออกดอกที่สมบูรณ์แล้วก็จะออกดอกตามกิ่งด้วย ผมก็มีอยู่นะอันนี้ที่ผมทำ ฟอร์มใหญ่ไว้ให้ เป็นไม้ที่ฟอร์มสูงนะอนาคต คือจะเป็นชั้นเดียว ของยูเคอีสานนะครับผมทั้งคู่เลยทั้งสองต้นก็ตัวนี้แหละนะตัวดอกสีชมพูสวยตัวนี้แหละ อันนี้ผมไปให้ที่350 บาทสองต้นนี้ เป็นคู่นะเป็นคู่สองต้นนี้350 บาท อันนี้จะเป็น เอกมงคลนะเอกมงคลตัวนี้ก็โอเคก็สีพอใช้ได้ อันนี้คือเอกมงคลแล้วก็อีกต้นนึงน่าจะเป็น โพไซดอนไม่แน่ใจ <laughs> ไม่แน่ใจ เอาไว้ก่อนนะหรือจะ เอาคู่นี้โอเคนะคู่นี้ อันนี้เป็นเอกมงคลกับชั้นเดียวที่สารอันนี้จะไม้ไซส์ที่เล็กลงมาหน่อยนะเล็กลงมาหน่อย อันนี้ผม ไปที่300นะคู่นี้ อันนี้ราคาบวกค่าส่งด้วยนะบวกค่าส่งให้ด้วย ก็มีถามว่าเราเสียบต้นชมเราจะเลือกกิ่งพันธุ์อย่างไรมาเสียบจะได้ชมที่กิ่งสวยๆสมบูรณ์อย่างนี้ เดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้เนาะมาคุยกันต่อ จะได้มีงานทำ ทุกวันนะครับผม เดี๋ยวมาดูอันนี้เป็น ตอยลานะ เราอาจจะไปทำเป็นสไตล์รูปลมได้ เอาไปสร้างเป็นงานบอนไซนะ อันนี้สีไม่รู้เดี๋ยวตัวนี้จะเป็นสีแดงแดงที่สวยมากนะตัวนี้ อีกตัวนี้แหมจำไม่ได้เหมือนกัน ไม่รู้ว่า หรือจะเป็นสีเดียวกันก็ไม่แน่ใจนะสามตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ก็โอเคเป็นสีแดงที่สวยแหละตัวนี้ เป็นลีลา เป็นไม้ลีลานะ คือตอยลาจะค่อนข้างหายากนะหาทำยากด้วย แต่ว่าเรื่องดอกเรื่องสีไม่รู้นะ จะเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ตัวใบก็ต่างกันอยู่เนาะน่าจะคนละตัวกัน แต่ก็ไม่แน่ใจนะ เอาแบบมั่วๆก็แล้วกันนะ ชุดนี้สี่ต้นผมไป500สี่ต้นนี้ผมไป500 บาท หรือจะเอาต้นนี้ไหม <laughs> ดอกซ้อนคืออันนี้หมายถึงว่าไม่เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่ อันนี้จะเป็นปทุมมานะปทุมมา อาจเราจะเอาไปทำงานบอนไซได้นะเอาไปดึงกิ่งได้นะเอาไปโน้มกิ่ง เอาไปเข้าลวดได้ เอาไปเล่นต่อได้นะเอาไปทำงานเล่นต่อได้ ไปสร้างความสุข อันนี้จะเป็นม่วงนะ คือตัวนี้ก็โอเคผมให้300นะ300สามต้นนี้ไป300พอ ก็เผื่อจะเอาสามต้นนี้นะไป300ก็ไม่แพงหรอกเพราะค่าส่งก็ผมเป็นคนออกเอง ก็ขอบคุณนะครับผมทางภาคใต้ด้วยขอบคุณทางภาคตะวันออกด้วยครับผมขอบคุณทางภาคกลางทางกรุงเทพมหานครด้วยขอบคุณคุณป้าที่อยู่กรุงเทพด้วย แล้วก็ขอบคุณไปทาง ภาคเหนือด้วยภาคเหนือด้วย แล้วก็อีสานเนาะอีสานเนาะอีสานบ้านตัวเองด้วย ผมเป็นคนอีสานเด้อครับผมอยู่จังหวัดศรีสะเกษครับผมก็ขอบคุณทุกท่านทุกภาคเลยขอบคุณทุกจังหวัดครับผมขอบคุณทุกท่านทุกท่านนะ ทุกท่านทุกภาคเลยที่ทักทายกันมาขอบคุณนะคุณพ่อนะครับผมที่ เสียบไม้ให้ยังนะก็คือพี่ด้วย วันนี้ไม่ค่อยมีเวลานะผมต้องไปทำงานด้วยจันทร์ถึงศุกร์ครับผมก็อย่ามาทำงาน วันนี้ก็เหนื่อยเพลียเลยนอนทั้งวันก็เพิ่งตื่นขึ้นมา ก็เมื่อกี้ก็พาแม่ไปพบคุณหมอ ก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะครับผมก็ พอดีมาทำงานต่อเลย พรุ่งนี้เช้าก็จะได้ส่งให้ทางนนทบุรีชุดนี้นะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวว่าพิจารณาหาขั้นนะครับ อันนี้ส่งได้วันอังคารนะพิจารณาส่งได้วันอังคารเพราะกล่องหมดไม่มีกล่องต้องไปหากล่องมาซื้อกล่องมาให้ก่อนเดี๋ยวไม้สีเหล่านี้โอเคส่งได้เลย คู่นี้ไป300อาจจะไม่เท่าไม้โตมากนะ แต่เป็นไม้อนาคต300ตอนนี้ผมขอ350 บาทคู่นี้ อันนี้จะเป็นดอกชั้นเดียวด้วยกัน ตัวนี้ก็อันนี้กิ่งเล็กอยู่เนาะ อย่าเพิ่งเอาเลย อันนี้ ชุดนี้สี่ต้นไป500พอ ก็ประมาณนี้นะครับผมมาเท่านี้เนาะก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณที่ให้กำลังใจนะขอบคุณที่ถามเรื่องอาการป่วยผมก็ขอบคุณแล้วก็ โอเคครับผมก็ ไม่ถึงว่าจะหนักนะอาการก็พอทุเลา อยู่กันอีกนานนะผมก็อยู่ได้อีกนานก็ มีบางคำนะมีคุณพี่เนาะก็เคยบอกว่า เราต้องส่งข่าวถึงกันจะได้รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเรายังอยู่ด้วยนะครับผมก็ส่งข่าวถึงกันนะครับผมขอบคุณกับ ก็ความไม่ดีครับผมทุกเช้าทุกเย็นขอบคุณมากขอบคุณทุก กำลังใจนะครับผมก็ติดต่อมาทางไลน์ได้ ไลน์ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ผมนะ 0900289166 เราจะได้ดู งานกันทางไลน์ด้วย แล้วก็ส่งที่อยู่ให้จะรู้สึกสะดวกเนาะสะดวกแก่ทั้งสองท่านนั่นแหละทั้งฝ่ายผมแล้วก็ฝ่ายท่านด้วย โอเคนะพูดมากจะเยอะไปขอบคุณครับผมขอบคุณแล้วก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ